น่าสิโค้งขึ้นเดี๋ยวมันสิไปถึงเนี้ย นี่บอครับผม
โอ้กบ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 
กบกบ
กบก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเคาะมา
ปลาซิว
เคาะมาไล่มาสามคน
ล่างล่างอันนั้นเอาเอาลงน้ำบ่อยบ่อย
ไล่ลงน้ำ
เอาลงน้ำแล้วก็สั้นสั้นตุ่มเขาปาดบาทเดียวพ่อจอดเลยบัน เอ้ย เมืองเมืองของเอื่อยข่อยพี่น้องปาดเพิ่นได้บักลายหนึ่ง ตัวนี้ของแม่เตย
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยบักหอยเพิ่น ตัวเพิ่นกบไปบานนี้ไปก่อยกินบัด <laughs> โอ้ยเพิ่นนั่งอยู่กับหม่องบ่ไปทางไหนเพิ่นละได้บักลาย
นี่หาเบิ่งแหน่เป็นหยังจนได้หาบนี่
โอ้ยผู้
พายเอาคนหาไปนั่งลงยูทูบ
โอ้ย
นี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อหาบักหอย
หาบักหอย หาบักหอยหาปลาไปละหุ่นเอื่อยข่อย
หาปลาซิวหาบักหอยเจ้าเบิ่งแหน่เป็นหยังนี่
ลักเขตลักแดน อยู่ฟังทางนี้ ตำแห้งพี่น้องลงไปทางนั้น วู้ทะเลหมอกพี่น้องทะเลหมอก งามแห้งงามแห้ง ประเทศลาว อยู่ต่ำอีหลีพี่น้องอยู่ต่ำอีหลี ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็วันที่สิบสอง มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแหละพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องหากินหาอยากนำทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า หาโศกหอยพี่น้องยามมื้อเช้า หาโศกบักหอยแม่เตยก็ได้มาแน่ละน้อยหนึงพี่น้อง หอยขัวพี่น้องก็มากับเอื้อยเอื้อยสิอยู่ฟังทั้งผุ่นพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็หาโศกทั้งนั้นคือกันเนาะ ก็มาลุ้นมาส้มเบิ่งว่าสิโศกสิหมานบ่พี่น้องหากินนะหาอยากนำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา ซ้ำหอดยามฝนหน้าฝนแล้วพี่น้องหากินไปเรื่อยๆ จักน้อยๆพ่อเตยก็สิพาสอนปลาซิ่วไปก่อยไปหยังกินตอนเที่ยงแล้วพี่น้องมื้อนี้มีป้ากับหลานมาหน้านำเนาะเพิ่นอยากกินก้อยปลาซิวแหน่มาหาบักหอย โศกหอยนำแหน่เนาะหอยขมหอยเขาง่ายพี่น้องมาลุ้นมาส้มเบิ่งว่าสิโศกสิหมานส่ำใดพี่น้อง ไปกันเลยจ้า มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้ ถุงมือก็บ่ได้เอามาพี่น้องลง ลมแห้งเด้อมื้อนี้ลมหนาวแห้งพี่น้อง เน่าก็มีพี่น้องเน่า หน่วยบ่ใหญ่ หาโศกหอยอีกคือเก่า หอยจูบหอยขม ลมหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย หอยก็หายาก หืมตัวนี้ใส่ใหญ่ๆจัมโบ้ หน่วยน้อยก็อ้วนอยู่พี่น้อง เป็นหอยเขาไง พ่อเตยยังหดสวนอยู่ หลานชายเพิ่นมา กับ เอื้อยพี่น้อง กับป้าอยากกินก้อยปลาซิวเพิ่นว่า หาโศกหอยนำแหน่ ก้อยปลา เน่า เน่าก็มี หอยเชอรี่น้อยก็หลายขนาด มีแต่หอยเชอรี่ แกงใส่ผักขี้เหล็กพี่น้อง เบิด แซ่บขนาด หอยอ้วนๆ ออมแซ่บๆ แกงใส่ผักขี้เหล็กบัดนี้ ขี้เหล็กปรุงใหม่ๆ หอยจูบหอยขม กบไงบ่ กบไงก็ออก มีแต่หูซื่อๆบ่มีกบ หอยน้อยๆปล่อยเพิ่น เอาลงน้ำไว้ เพิ่นอยู่ก็อยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม โอ้ฟังเสียงเอื้อยข้อยทางนั้น สางบักหอยขนาดเลยคบคับคบคับเลย ทางนี้บ่เห็นละ มีแต่หอยเชอรี่หน่อย นะ อืมพ่อมองเพิ่นอยู่ละพี่น้อง เพิ่นมักอยู่หม่องหกหกนี่อีหลีตัวนี้เน่าก็มี เน่าเน่าเน่า อืม อืมหน่วยใหญ่ๆใส่จัมโบ้ก็มี นี่ก็เน่าอีกแล้วเอ้า เน่าหลายเว้ย เน่าโอ้ย คือเน่าหลายแท้น้อนี่นี่เนาะ ถือมองเพิ่นอยู่เป็นกลุ่มพี่น้อง พอเพิ่นอยู่เป็นกลุ่มจังซี่ก็ห่วย เป็นกอบมือเลยล่ะพี่น้อง นั่น แม่นหมดเลย ดึงหญ้าออกก่อน อยู่ในป่าหญ้าบ่ อืม มักดี อยู่นำป่าหญ้าโอ้หน่วยน้อยแฮง หาหน่วย ดีเพิ่น หน่วยใหญ่ๆเพิ่น หอยเชอรี่ อืม หน่วยใหญ่หน่วยน้อยหน่วยน้อยก็ลงน้ำ นี่ก็หน่วยน้อย โอ้ หม้องเพิ่นอยู่ หลายเด้อพี่น้องนี่ จิบจีมกันอยู่โอ้ยตายเน่าก็มี เน่าเน่าก็มี เลือกเอาหน่วยดี คุณนะปาดเอาเสียมลงก็บ่ได้บัดนี้ แต่หน่วยบักหอยเด้อพี่น้องเด้อเน่า <laughs> หน่วยนี่หน่วยดี คุณนะ ฟังเสียง ขอบแคบขอบแคบ คุณนะ โอ้ยมันลมแห้ง ลมก็ขนาดเลยลมนี่ คุณ หอยพี่น้องหอย สองมือแล้วพี่น้องลมแห้ง หอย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  อันพ่อมองเพิ่นอยู่กับปู้มวนมวน นี่ พอเตยกำลังมา โอ้ยมองเพิ่นอยู่ ได้เป็นถ้วยละมองนี้พี่น้องเอ้ย มองเพิ่นอยู่ มองเพิ่นไหม นั่น แมนหมดเลยนี่ หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ หอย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  หอยจูบหอยขม มีทุกหลุนมีทุกใส่
บ่ฮู้ บ่ฮู้นำแล้ว
ว้ายบ่ทันได้ลงน้ำอยู่อีหยังก่อยก็ก่อยมาอยู่ได้อันพอเตยนี่ ละเมื่อยนะบ่ได้มุดน้ำเนาะ โอ้คนละโศกหอยอยู่ก่อยก็ก่อยอยู่มาหอดก็ได้
แม่นี้มาเล็งอยู่ อ้าแม่สิได้ข่อยเป็นมันบ่ทันได้พ่อกินเขา
คุณก็เอื่อยเด้อบาดนี่นั่งงาม <laughs> นั่งโศกบักหอยเหยียดขาเฮ็ดซ้อยลอยอยู่บาด
เอา พี่พี่พี่หอยเพิ่นบ่เครื่องอยู่
พูน บักหอยจนเคิงครัว
พูด ของคอยบ่
<laughs>
โอ้ย
ขนาดเลย ถ้านั่งสูกหอย
ชอบรักกันเหรอลูกเด็ก
<laughs> เกือกเลย นั่นพอเตยกับร้านสิเอาแยงมาสอนมัน แยงสอนปลาซิวพี่น้องสอนปลาซิว สิมีปลาซิวบ่ สิมานบ่พี่น้อง ล่มก็ล่มหนาวก็หนาว ฮะ
ได้ไปเลยบอย
มานบ่ล่ะ
มาเรื่องหัวด่วน
<laughs>
ไอ้เนาะ น่าจะโค้งขึ้นเดี๋ยวมันจะไปถึงเนี้ย นี่บอครับผม
โอ้กบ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 
กบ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  กบกบ
กบก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเคาะมา
ปลาซิว
เคาะมาไล่มาสาว
ล่างล่างอันนั้นเอาเอาลงน้ำบ่อยบ่อย
ไล่ลงน้ำ
เอาลงน้ำแล้วก็สั้นสั้นตุ่มเขาปาดบาทเดียวพ่อจอดเลยบัด เอ้ย ปลาซิวปลาซิว
ผมอู้กุ้งเขาเว้ย ฮ่ากุ้ง กุ้ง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 
เทิงกุ้งเทิงปลาซิวเทิง
ไล่ละบ้างกบออกเนี่ยละยกเนี่ยบอย
ปาด เอา
อย่าบอกได้ว่าอัน มีขาด
ปลาเงียง ปลาเงียงขาด เออตุ่มเขาตุ่มเขาแล้วก็ล่างมันเอ้ยโอ้ย
ไม่เตะ กบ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 
กบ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 
กบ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 
กบกบกบ กบตัวใหญ่ๆเลย
ครับผมใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมใส่โอ้ย
<laughs>
กบบิ๊กบิ๊กเลยครับผม
พูน โอ้
เดี๋ยวคุยเลยครับ
กบใหญ่กบใหญ่
เจ็บทีเงี้ยบอย
กบใหญ่ ล่างนะตี้
เออสุดยอดครับผม
อีกบใหญ่กบใหญ่กบใหญ่
ช่างทีเงี้ยก่อนบอย เดี๋ยวปลาออกเลย
อืม
สุดยอดโอ้กุ้ง
กุ้งกะลาย บาทเดียว
นี่เก่งมันครับผม
น้ำเขาเกือบ
หัวเจ็บบ่แฮหัวเจ็บออกหัวเจ็บออก
อารมณ์ต่ำๆก็ได้นะไม่มีปลาอยู่สมอ
นี่แหละเนาะปลาคอ
บ่
โอ้กุ้งกุ้งกระไร
มาใส่อันนี้เอานี่เอานี่ เอาเอาเอาจะไม่ค่อยเหลือเอา
โอ้ เดี๋ยวล้างดีๆล้างดีลงดีๆ
นะ ล้างล้างซะก่อนล้างน้ำออกมาเก็บเทิง
เบิ่งตีนผมไม่เตอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหัวออก
พี่เอาออกมาเก็บเทิง
บ่เจ็บหัวออกก็เอาเทใส่ถังเลย
โอ้ยมันบ่ทนจงโจะตีละพี่มาเก็บพี่ เก็บปลาหอยออกแล้วจังล้างไหม
เออ
อืม
ครับผม
บาทเดียวจอด
เก็บหอยเก็บเก็บหอยออก
เอาอันปลาคอออกไปหยัง
เก็บเลยมันตีไง
เอาปลาคอออกใส่อันนั้น
เออเก็บซอยกันมันคุณนะ
เก็บหอยออกเก็บหอยออก
ปลากระเดิดกันขนาดเลย
โอ้ย
นั่นปลาคอตัวหนึ่งยังๆอยู่นะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
อืม โอ้ยปลากระเดือปลา กุ้งนี่แหละนี่เบิดเท่านั้นติกุ้ง
โอ้ของน้องผมคือตีกุ้งหลายเนาะ
แม่น
อืองามแฮงเนาะอุ้ยสวยอ่ะ
เก็บหอยออกเทใส่เลย เก็บหอยเบิดหอยเก็บยากบัดน่ะ โอ้ครับ
กุ้งก็หลายเนาะ กินมาไปปลากระเดิดก่อนหมดแดง
เสียบไว้เท่านั้น
เป็กใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แต่แล้วบ่อยากพากตลอดแท้เนี่ย
สั่นขึ้นตีทางใต้นั่นสั่นขึ้น
เออ เดี๋ยวปีน
เอาบ่หอย
เอาหอยออกก่อนจังล้างอีกเทื่อนึง มันจังอันนี้เก็บหอยออกเบิด
อุ้ยสวยอยู่เว้ยงามแฮง
เออจังสิเตียงคัก เดี๋ยวเดี๋ยวล้างอีกก็เอาลงไปละนี่
อืม
ล้างดีดอกดีๆซะก่อน
กบกับปลา
เอามาเอาล้างล้างเถอะ
เออหลางงามๆสั่นในแม่เว้ย จังมาถอก สิเอาอีกอยู่บ่นี่
เอาอีกแล้วเนาะ
บ่
เอาน้องผมบอก
นี่ของใดก็เป็นอะไรที่เดียวน้องไปที่
อืมสวยเลยอุ่นตูนเลยพุ่นน่ะอุ
เออ้
ย
สุดยอดครับผม
อีก เอาอีกบาทหนึ่งกับพ่อ
เออเออ
พุ่นน่ะอู้ <laughs> งามแฮง เห็ดประจอมนำหมดเท่านั้นเนาะ
เออไปให้ยายเห็ดประจอม
แม่น
หันไปพุ่นบอยอุ้มเอาไป
ประจอมนำ
ไปสอนพุ่นไป
นะ
สักบาท
อ่ะพอเตยเพิ่นสอน เพแยงล่ะพี่น้อง
ถามเรื่องหันมีใหม่
สอนปลาซิว
เอามันนี่ ยกมีขอนได้นี่ ยกขึ้นยกยกขึ้น
อู้ <laughs> ปลาหามาตื่นปลา อืม ไปไกลพะโลเอาแต่ในหนีก็บ่ มันคอนโตหลาย
เอาแบบพวกคิว ฮะพวกคิวเลย
ตึงๆนะบ้าง
ฮะ
ตึงตึง ตึงตึงดอกเดียว
เยี่ยมขึ้นเลย
อุ้ยป่า
ต่อเด้ออยู่ทางหน้านี่นี่ต่อเด้อนี่ ต่อใหม่เด้อในกลาง
อยากออกจอมาพี่เด้อมึง
คือบอละรอบนี่
ต่อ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  ต่อต่อต่อมาเบิ่งมา อยู่ปากคือบ่หัวคือบ่เก่า เออผักคู่
ปลาซิว เฮ้ยเป็นขาวๆอยู่บ้านนี่
สุดยอดครับผม สุดยอด
ล่มกับขนาดอู้ ใส่ละ
เนาะ
อู้ปลากระเดิด
อู้กุ้ง
สั่นมา ตุ่มเขามา
ขี้เหนียหลายแห้งตัวนี้
ไปน้องอยู่นะอีกดอกหนึ่ง
เออ
โอ้ย น้องนี่มันน้องใหญ่มัน
น้องไง
อืมมันน้องใหญ่
บ่เวิร์ก
เวอร์เวิร์กปานนี้นะ
บ่เบิ่ง
ข้าขี้เหนียวข้าขี้เหนียว
โอ้โอ้โอ้
นี่นี่
โอ้ยบ่เวิร์ก
บ่เวิร์กปานใดบ่บ่ทอวังหันเนาะ
นี่
น้องหน่อยวังหันบาด
สองนี่มันกวางนี่
อืม มันก็ค่าต่อหั่นล่ะยก
แต่ว่าก็ได้หลายนี่คือกันแบบ
ยกหน้ายกหลัง
ยกเอาลงนี่เจ็บขี้เหนียวเจ็บขี้เหนียว
กบกับปลา เอาไว้ใส่ นี่
นี่หันละ
บ่ เอาปลาติงไว้
เอาจุ่มลง เออ
อืม
อันนี้มันไก่หุ่มใหม่ ใบใหม่ร้าย
เติมน้องน่ะ
น้องมันบ่ค่อยมีกรงใหม่ดิ
เอามาถึงบ่
ฮะ
เอามาถึง
ถ้าเก่าแล้วแต่ว่ามาฟังอ้อมไปถึงของเก่าคนละ ต่อไปจะเป็นเก่า
ปลาจอมแสบๆ ขาวอีสวยเอ้ย
หยอดเก่าครับผม
คุณน่ะ
กันเอาถังมาเอาถังมา ถังมาบ่
อุ้ยงามแฮง
สองบาทเกียบเครื่องถัง
เอาจุดพูนเลย
อืม
สุดยอด
โอ้ย
ไปเลยอีกเที่ยนึงอยู่
งามงามงาม
เถียงครับผม
ไปอีกดอกนึงเมื่อ
ขออีกดอกหนึ่งเพิ่นว่า อีกรอบหนึ่งพ่อเพิ่นว่า <laughs> สามบาทสามรอบ ปลาซิวหลายขนาดเลย โอ้ นอนกะล่ม <laughs> นอนกะล่ม
ขาวคือเก่า
ใส่ละ ใส่ละขาวคือเก่า ตุ่มมาตุ่มมา
มันซิว่าถึงกับบาทแหละ
เออ มันบ่หลินนี่
ดูไหม
บ่คือรอบแรก
แม่น
รอบแรก รอบแรกได้หลาย
มันได้ถือบาทแรกบาทสองเพราะปานนั้นละเนี่ย
เออ มันหูจักเนาะ รอบสองบ่ปานใด
อืม อ่า
ขานี่เงียงหลายแฮงเด้อพ่อเตย หัวปลอไปแหล่เงียงละเหยียบไม้บ่เด่น
เตะต่อตีแตกเลย
โอ้ย งามอยู่ดอกเตะเตะไม้ <laughs>
โอ้ยเลือดเลย
โอ้
โอ้ย
ย
เอา เอาไปใส่อันถัง ถังมา
อะใส่ไม้ เบิ่งเบิ่งของเอื่อยข่อยพี่น้องปาดเพิ่นได้บักลายหนึ่ง ตัวนี้ของแม่เตย
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลยบักหอยเพิ่น ตัวเพิ่นกบไปบานนี้ไปก่อยกินมา <laughs> โอ้ยเพิ่นนั่งอยู่กับหม่องบ่ไปทางใดเพิ่นละได้บักลาย
นี่หาเบิ่งแหน่เป็นหยังจนได้หาบนี่
โอ้ยผู้
ทายเอาคนหาไปนั่งลงยูทูบ
โอ้ย
นี่ นี่มาเด้อพี่น้องมาเด้อหาบักหอยอะ
หาบักหอย หาบักหอยหาปลาไปละหุ่นเอื่อยข่อย
หาปลาซิวหาบักหอยเจ้าก็เบิ่งแหน่เป็นหยังนี่
<laughs> กักเท่าใดนี่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยได้ผู้หาบนี่
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
เอื่อยข่อยเพิ่นลกผักเด้อพี่น้องบัดนี้
นี่
ผักธรรมศาสตร์ผักแกนขม
ผักแกนขมคนไทยเอิ้นผักสะเดาดินพี่น้องหลายหลายจะมันมันหลายคักจะมัน
ที่มันหลายมันงาม
จะมันข่อยสะออนคักเด้อนี่
เอาอันนี้บ่เพิ่นเอิ้นผักสะเดาดิน
เออ นี่แหละสะเดาดิน
นี่พี่น้องใบเพิ่น
สะเดาดินเด้อพี่น้องเด้อคนไทยเอิ้นสะเดาดิน
อ้าวบ่ฮู้แล้วเนาะบ่ฮู้ภาษาไทยฮู้แต่ ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ
ผักแกนขม
แกนขม
แกนขม
แม่น
ตัวนี้
แกนส้มใบน้อยๆตัวนี้ออกขมได้นี่
สะเดาดิน นี่นี่นี่เก็บจากสีมันจังแซ่บนี่ โอ้ย
ตัวนี้มันเป็นผักแกนขมออกขม
สะเดาดินสะเดาดิน คนไทยเรียกสะเดาดิน
โอ้สะเดาดินเพิ่นว่า แม่เตยก็กำลังได้ยินนี่ละ
อืมผักสะเดาดิน
กำลังหูซื่อเพิ่นพี่น้องนี่
ผักสะเดาดินเด้อพี่น้องเด้
เอิ่นแต่ภาษาอีสานเฮา
อ
อีสานเฮาก็คือ ผัก
ผักเกิดตามห้วยตามหนองตามคลองล่ะพี่น้อง
เกียนขมแม่น ไล่สารไล่สาร
ผักไร่สารพี่น้องตามห้วยตามหนองอยู่ในกลางห้วยกลางหนองกลางคลอง
นี่ นี่แกนขมเพิ่นลักษณะนี่นี่ นี่นี่นี่แกนขม
โอ้ยงามแฮง
ออกขมกินได้ ออกสมแม้ตัวนี้กินได้นี่คือกัน งามแห้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พ่อก็บ่เศร้าจักเทีย
<laughs> มันงามมันอ่อนเนาะต้มใส่ปลาบาดนี้แม่นหมดเลยนี่ โอ้ย
เนี่ยคุณนะ
โอ้ยโอ้ย
หอมหนึ่ง
งามงาม
สะเดาดินสะเดาดิน
สะเดาดินอ้าวกำลังได้ยินซื้อหูซื้อเพิ่น แม่นหมดเลยนี่ พูดแม่นหมด สะเดาดินเพิ่นว่า
หาเมื่อที่เจ้า
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ สิบสองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้พาพี่พาน้องสอนเด้อ สอนปลาซิวเนาะกับมามานกบน้ำตัวบักใหญ่เลยปลาคอสองโตสามโตเลยพี่น้อง กับปลากระเดิด กับปลาซิว สอนสามบาทพี่น้อง
พ่อ
พ่อหมานสุดยอดเลยในมื้อนี้ แม่เตยก็หาหอยนำแต่ว่ากระตาหอยบ่ได้เอามาสรุปคลิปนำพี่น้อง <laughs> ถิ่มไว้อยู่ฟังทั้งนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้ก็หากินหาอยากทงไห้ทงหน้ามันคือเก่าพี่น้องก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็หมานพี่น้องก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม